สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผมวันนี้ต้อมพามาดูแปลงไม้เนาะมีไม้ใหม่ๆพันธุ์ใหม่ๆมาลงเยอะเลยแล้วก็มีปรับลดราคาบางชนิดด้วยเดี๋ยวตามมาดูกันเนาะก็ต้องขออนุญาตจะอัปเดตแปลงเดือนละ2ครั้งเนาะต้นเดือนหรือปลายเดือน1ครั้งแล้วก็ช่วงกลางเดือน1ครั้งเผื่อมีไม้ใหม่ๆเข้ามาเนาะแล้วก็พี่ๆท่านใดอยากได้พันไม้ชนิดไหนหรืออยากให้ไปถ่ายที่ไหนช่วงนี้ลองแนะนำติชมกันเข้ามาได้เนาะเผื่อต้องพาไปดูถึงที่เลย แปลงไหนจำหน่ายพันธุ์ไหนอะไรดีอยากปลูกอะไรเพิ่มเติมเนาะลองแนะนำกันเข้ามาเนาะเดี๋ยวบ้านซ่อมเสร็จแล้วก็มีเวลาไปถ่ายตามสวนได้แล้วโอเคเดี๋ยวตามมาดูกันนะครับว่ามีไม้พันธุ์ใหม่ๆอะไรบ้างเดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ อย่างแรกเลยเนาะสะเดามันทวายนะให้ดูมีดอกไหม อันนี้สะเดามันนะทวายด้วย อ๋อปีหนึ่งออกดอกหลายครั้งนี่นี่เห็นไหม แตกดอกขาถุงเลย นี่นะ สะเดามันทวายต้นละ120 บาทเนาะ ก็เดี๋ยวอัปเดตเป็นอย่างๆไปเนาะเห็นไหม อันนี้เดือนอะไรพฤษภาจะมิถุนาแล้ว ดอกยังแตกอยู่เลยต้นใหญ่นะไซส์เกือบเมตรแล้วเนาะเพราะว่ากล่องต้อมเนี่ยใส่ได้1 เมตร ขนส่งเขารับแค่1 เมตรเนาะ อย่างแรกที่มาใหม่ สะเดามันทวาย อันต่อไปมะนาวจะเริ่มทยอยมาแล้วเนาะไซส์นี้รากแน่นๆนี่เลยเนาะ มะนาวแป้นลำไพเนาะต้นละ80 บาท นี่นะเดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆเนาะ มะนาวไปแล้วอะไรอีกอ๋อเมื่อกี้มากล่องน้ำมาเติมแล้วเดี๋ยวไปดูหน้าแปลงฝั่งนู้นกัน ส้มโอขาวใหญ่นะกิ่งตอนสวยๆเลยรากเต็มถุงเลยเนี่ยเดี๋ยวตั้งให้ดู ไซส์ประมาณ1 เมตรได้เนาะ เนี่ยนะไซส์นี้เลยนะถุงใหญ่ๆให้ดูราก เดี๋ยวนะนี่รากนะรากเดินทะลุถุงมาแล้วนะ ราคาต้นละ150 บาทเนาะอันนี้ส้มโอขาวใหญ่นะ แล้วก็มี ส้มโอขาวน้ำผึ้งไร้เมล็ด ต้นใหญ่ๆไซส์จัมโบ้เลยเนี่ย นะสวยไหม ขาวน้ำผึ้งไร้เมล็ดนะครับอันนี้นี่ต้นแม่พันธุ์เราทำกระปุกไว้ตรงนี้เหมือนกัน ไซส์นี้นะรากเดินเต็มถุงใหญ่ๆแบบนี้เลยตรงปกด้วยนะ ไม่ได้สวมไม้เนาะ อันนี้ขาวน้ำผึ้งไร้เมล็ด150 บาทเหมือนกันเนาะ อ๋อต่อไปมีอะไร ต่อไปมีส้มโออีกส้มโอมาใหม่ อันนี้ทับทิมสยาม ให้ดูไซส์ ทับทิมสยามเห็นไหม เห็นนะ เทียบกับอะไรเดียว เทียบกับกระมังนี่ก็ได้วันนี้ต้องรีวิวคนเดียวนะ ไม้แข็งแรงแล้วรากเดินเต็มเนาะพร้อมส่ง150 บาทเหมือนกันทับทิมสยามเนื้อในสีแดงเนาะ นี่อันนี้ทับทิมสยามทั้งหมดเลย เดี๋ยวไปดูหน้าแปลงกันต่อ150 บาทนะส้มโอ150 บาททั้งหมดเลย น้ำมะกอกน้ำเกษตรมาแล้วนะครับต้นละ120 บาทใครชอบความเปรี้ยวนะไปดอง จำเลยเนี่ยดูรากนี่เห็นรากไหม เห็นนะรากเดินเต็มถุงมาแล้ว เสียหายทงเคมฟรีเนาะไถหนานชมพู่รสชาติดีก็ติดดกแล้วจริงๆอันนี้ไม้เก่าแล้วนะ เบอร์รองเนาะ80 บาทลดราคาลงมานะไถหนานนี่ลดราคาลงมาเนาะ มะพร้าวกะทิก็มีออกมาเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวยังไม่ได้เอาออกจากแปลงมาอีก มะพร้าวกะทิก็ยังมีอยู่นะ ทีละล็อกเลยแล้วกัน อันนี้เขียวสามรสนะ แล้วก็น้ำดอกไม้มัน นี่ อันนั้นต้องขอปรับแสงกล้องนิดนึง ดอกไม้มันนะ น้ำดอกไม้มัน150 บาทกิ่งทาบเนี่ยใช้จัมโบ้เลยเบิ่มเบิ่มเลยต้องถ่ายคนเดียวไม่รู้เห็นปะเห็นนะเนี่ย ใช้เลยนะกิ่งทาบแผลติดเรียบร้อยแล้วนะปลูก1 เดือน เอาพลาสติกที่พันแผลออกได้เลยดูกิ่ง ดูความงามกิ่งนะ เขียวสามรสนี่เขียวสามรส ให้สวยไหม สวยไหมเขียวสามรส เนี่ยทรงสวยเลยนะ ทรงอย่างนี้เลย กิ่งทาบเหมือนกันเนาะเขียวสามรส150 บาทเหมือนกันดอกไม้สีทองมาแล้วนะ นี่น้ำดอกไม้สีทองนะ150เหมือนกัน กินกับมะม่วง กินกับข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยน้ำดอกไม้สีทอง150 บาทครับผม อันนี้เบาใต้ดูเบาใต้ไซส์ดิ ดูไซส์เบาใต้เนี่ยเดี๋ยวยกให้ดูเนี่ย เห็นไหม1 เมตรเนาะกิ่งทาบ1 เมตรสวยๆเลย150 บาทเหมือนกันเนาะ ตรงนี้เป็นแดงจักรพรรดิเนาะเดี๋ยวต้อมอ้อมไปดูข้างหลังให้ ฝารดน้ำในแปลงอยู่เนาะ อันนี้สาลี่ทองไร้เมล็ด50 บาทเฟิร์นหงมี่ เดี๋ยวให้ดูตรงโน้น หงมี่ปรับลดราคาลงมาแล้วเนาะ220ดูไซส์ ไม้กระป๋องเนาะ สวยๆจากปกติ250เนาะลูกสวนเราลดราคามาแล้วเราก็มาปรับลดให้อีกทีนึง250รับประกันสายพันธุ์นะ เห็นไหมรากเดินเต็มแน่นๆเลยเนี่ย รากทะลุกระป๋องมาหมดแล้ว พร้อมปลูกเลยนะครับ220 บาทครับเฟิร์นหงมี่ ลงราคามาแล้วนะ ผ่านพวงร้อยพอดีมะพร้าวพวงร้อยเนาะต้นละ150 บาทเหมือนกันลูกเล็กๆเปลือกบางๆน้ำหวานๆเนื้อนุ่มๆเหนียวๆ เนื้อมีรสชาติด้วย150 บาท มะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยครับมะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ย120 บาทเนาะดูไซส์ดิ เนี่ยพร้อมปลูก ลงปลูกได้เลยเห็นไหม รากเขาเริ่มจะแทงละ แล้วก็หน่อเขียวสมบูรณ์พันธุ์แท้รับประกันพันธุ์แท้ตรงสายพันธุ์แน่นอนเนาะ มะม่วงก็ R2 E2 อีก ชมพู่ยักษ์ไต้หวัน ชมพู่ยักษ์ไต้หวัน50 บาท ละมุดก็สวยมาเลยอันนี้มีคนจองแล้วเนาะแต่เดี๋ยวมีออกมาเพิ่มเติมเนาะ อันนี้ต้องไปส่งลูกค้านะละมุดก็สวยมาเลยอยู่ทางนี้ ฝรั่งกิมจูอยู่ทางนี้ กิมจูต้นละ30เนาะละมุดก็สวยมาเลยต้นละ120 บาท แต่ไซส์นี้150 บาทนะส่งกล่องไม่ได้เพราะมันใหญ่แล้วก็อันนี้สุยมี่ต้นละ50 บาทเนาะไต้หวัน สวยๆเลยพร้อมปลูก ติดง่ายนะยิ่งกว่าทวายอีกจากไต้หวันเนี่ยดูรากดิ นี่รากนะ ทะลุถุงแล้วลงดินแล้วพุ่งเลยเนี่ย ติดลูกในถุงมาเลยเนี่ย ติดง่ายจริงๆครับ เห็นไหม50 บาทเอง แล้วก็มะม่วงที่ไม่ใช่มะม่วงสีก็150เหมือนเดิมเนาะ มะม่วงที่เป็นสีงาช้างแดงแดงจักรพรรดิ อะไรกัน น้ำดอกไม้สีม่วงก็ยัง200เหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวไปดูหงเปาสือหงเปาสือปรับลดราคาแล้วนะเฟิร์นหงมี่กับหงเปาสือปรับลดราคาลงมาแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูที่แปลงหงเปาสือกันเนาะ อันนี้หงเปาสือเนาะรากแน่นๆรากเต็มๆเลย120 บาทดอกไม้ นี่นะ รากเดินเต็มถุงมาแล้วลงปลูกแล้วพุ่งแน่นอน เนี่ยต้องปลูกเดือนเดียวแตกเลยเดี๋ยวไปดูที่ลงกระถางไปด้วย เนี่ยปลูกในกระถางก็ได้กินนะหงเปาสือ120 บาทเนาะ ก็ปรับลงจาก140 บาทลงมามะม่วงก็ยัง150อยู่เนาะอันนี้มีเจ้าของหมดแล้ว กระถางนะจริงๆมันต้องใหญ่กว่านี้หน่อยนึงแต่เล็กๆอย่างนี้ก็ติดแล้วเนี่ย เห็นไหม นี่2 เดือนกว่าๆ ส่งพุ่มได้แล้วอันนี้เฟิร์นหงมี่เนาะ นี่หงเปาสือ เห็นไหมหงเปาสือ สวยเลยงามโป้เลยเดี๋ยวไปดูในตะเข่งอีกทีเนาะก็ชมพู่ทับทิมจันทร์เนาะลองปลูกในตะเข่ง ในเข่งขาวแบบนี้นี่เฟิร์นหงมี่ดู ความดกเฟิร์นหงมี่นะ นี่ก็เฟิร์น ดูความดกนะเห็นไหม ดกรับประกันสายพันธุ์เนาะพันธุ์แท้พันธุ์ดีตรงสายพันธุ์แน่นอน นี่ เฟิร์น อันนี้หงชวนสือหงชวนสือยังไม่ทำจำหน่ายนะครับ นี่หงเปาสือเห็นไหม งามๆเลย ใครไม่มีพื้นที่ปลูกในตะเข่งได้เหมือนกันเนาะ นี่อันนี้ก็หงเปาสือ ติดดอกเนี่ย ติดผลแล้วไม่ร่วงด้วยเห็นไหม ครับผมใครสนใจกิ่งพันธุ์เนาะก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะเบอร์โทรต้อมก็ 064-220-9000 นะเนาะรับประกันพันธุ์แท้พันธุ์ดีพันธุ์คุณภาพตรงสายพันธุ์แน่นอนไม่หลอกขายพันธุ์ไม่ตรงปกไม่ตรงคุณภาพแน่นอนเนาะ ก็มีรับประกันขนส่งด้วยเนาะต้อมส่งขนส่งเอกชนอยู่เสียหาย หักหรือยังไงก็ส่งภาพกันเข้ามาได้เนาะในไลน์ก็รับประกันสายพันธุ์พันธุ์แท้พันธุ์ดีตรงสายพันธุ์พันธุ์คุณภาพแน่นอนเนาะเบอร์โทรต้อมอีกทีนะช้าๆนะ 064-220-9000 เบอร์นี้ add ไลน์มาก็ได้นะครับหรือจะโทรตรงมาก็ได้หรือใครไม่สะดวกโทรก็ ที่เพจ Facebook อะเนาะพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเอง ชื่อเดียวกับชื่อช่องใน YouTube เลยหรือถ้าใครไม่สะดวกโทรก็คอมเมนต์ไว้ในใต้ช่องใน YouTube ก็ได้แต่คอมเมนต์ในช่อง YouTube เนี่ยอาจจะตอบช้านิดนึงเนาะเพราะว่าวันหนึ่งก็มีพี่ๆหลายท่านให้ความสนใจเข้ามาเยอะเลยเนาะต้องรับประกันสายพันธุ์เนาะนี่ทำปลูกเองด้วยเห็นไหมเฟิร์นหงมี่ ตอนนี้เฟิร์นหงมี่หงเป่าสือปรับลดราคาเนาะแล้วก็ไถหนานด้วยไถหนานจาก100เหลือ80 บาทเนาะอันนี้เป็นเบอร์รองแล้วก็ หงเป่าสือจาก140เหลือ120เฟิร์นหงมี่จาก250เหลือ220เนาะอันไหนปรับราคาลงได้ก็ช่วยๆกันเนาะทางลูกสวนต้อมลดราคาลงมาต้อมก็มาลดต่อให้พี่ๆเนาะ ก็ลองใครสนใจก็ลองสั่งกันมาก่อนก็ได้เดี๋ยวอันไหนลดได้ก็ลดอันไหนแถมได้เดี๋ยวแถมให้เนาะโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะขออนุญาตมาอัปเดตแปลงเดือนละ2ครั้งเนาะช่วงต้นเดือนหรือไม่ก็ ปลายเดือน1ครั้งแล้วก็กลางเดือนอีก1ครั้งเนาะเผื่อมีไม้ใหม่ๆเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจก็ จะได้มาอัปเดตกันทุกๆเดือนเลยเนาะต้อมก็จะทำตรงเนี้ยเป็นอาชีพ ไปเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้ต้อมไม่ได้ทำงานประจำแล้วทำสวน 100% เลยเดี๋ยวบ้านเสร็จก็จะ บำรุงปรับปรุงสวนใหม่อีกเยอะอะไรให้ตามให้ถ่ายให้ดูอีกเยอะแยะเลยเนาะโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเบอร์โทรอีกทีนะ 064-220-9000 เดี๋ยวค้างไว้นี่แป๊บหนึ่ง ตึง โอเคไปแล้วสวัสดีครับอีกนิดนึงเนาะต้อมจำหน่ายพันไม้ออนไลน์นะมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยไม่ต้องโอนก่อนหรือใครสะดวกโอนก็โอนได้หรือใครไม่สะดวกโอนจ่ายหน้าบ้านได้เลย รับของเราจ่ายหน้าบ้านได้เลยเนาะโอเควันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ